สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง ORAWANNANA ค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนทุกคนสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกใบใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ขนาดของกระเป๋าก็อยู่ที่ 40 คูณ 18 สูง 30 เซนติเมตรค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ในการทำเส้นพลาสติกชุดที่ 1 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร สีเหลืองจำนวน 29 เส้น ความยาวอยู่ที่ 115 เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 2 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร สีเหลืองจำนวน 15 เส้น ความยาวอยู่ที่ 136 เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 3 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร สีเหลืองจำนวน 26 เส้น ความยาวอยู่ที่ 160 เซนติเมตรค่ะ สายยางสำหรับทำสายกระเป๋าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 9 มิลลิเมตร ความยาวของสายยางอยู่ที่ 60 เซนติเมตร จำนวน 2 เส้นค่ะ หมุดตอกสายกระเป๋า หัวหมุดขนาด 8 มิลลิเมตร ขาหมุดยาว 1 เซนติเมตร จำนวน 8 คู่ค่ะ หัวแร้งบัดกรี เหล็กเจาะรูขนาด 3 มิลลิเมตร เหล็กครอบตอกหมุดเบอร์ 8 ฐานรอง ค้อน กระดาษกาว กิ๊บหนีบผ้า และกรรไกรค่ะ วิธีการทำอันดับแรกให้นำเส้นพลาสติกชุดที่ 1 มาวางเรียงกันไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่ 2 ที่เราเตรียมไว้มาสานนะคะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ 1 เส้นค่ะ เมื่อสานเส้นชุดที่2ครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ แล้วก็ให้จัดปลายเส้นทั้งสองด้านให้มีความยาวเท่ากันนะคะ จากนั้นก็ให้นำกระดาษกาวมาติดไว้แบบนี้ค่ะ ต่อมาก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่3มาสานนะคะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อสานเส้นชุดที่3ครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ แล้วก็พับล็อกเส้นไว้แบบนี้นะคะ นำกิ๊บมาหนีบไว้ค่ะ จากนั้นก็ให้หมุนมาด้านนี้นะคะ เราจะมาสานด้านนี้กันนะคะ ด้านที่มี15เส้นค่ะ โดยให้เริ่มจากเส้นนี้นะคะ ให้สานมาทางด้านซ้ายมือค่ะ วิธีการสานก็ยกข้ามทีละ1เส้นเหมือนเดิมเลยค่ะ สานเสร็จแล้วก็ให้ขยับไปเส้นถัดไปนะคะ สานด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้ดึงเส้นให้ชิดกันค่ะ แล้วก็ให้พับเส้นที่อยู่หลังเส้นสีเหลืองเส้นบนสุดนะคะ พับเก็บลงมาแบบนี้หมดทุกเส้นเลยค่ะ ดึงด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้หมุนไปดึงเส้นสานค่ะ ปลายเส้นอีกด้านหนึ่งให้พับล็อกเส้นไว้แบบนี้นะคะ เมื่อดึงเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้บีบก้นกระเป๋าเลยค่ะ ด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้สานด้านถัดไปเลยค่ะ ด้านที่เหลือก็ให้ทำในลักษณะแบบเดียวกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็สานครบหมดทุกด้านแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเชื่อมทั้งสองฝั่งนี้ให้ติดกันค่ะ อันดับแรกให้แกะเส้นที่เราพับล็อกไว้ก่อนหน้านี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ให้สอดเส้นไปตามช่องแบบนี้ค่ะ เมื่อสอดเส้นครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ ก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามเลยค่ะ เมื่อดึงเส้นเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้บีบก้นกระเป๋าค่ะ จากนั้นก็ให้สอดเส้นเพิ่มไปอีกนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ตัดแล้วก็เก็บเส้นที่เหลือให้เรียบร้อยเลยค่ะ เก็บเส้นด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเก็บเส้นบริเวณขอบปากกระเป๋ากันค่ะ โดยให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด 12 มิลลิเมตร สีเหลือง ความยาวอยู่ที่ 150 เซนติเมตร มาจำนวน 2 เส้นค่ะ เส้นที่ 1 ให้สอดเข้าไปใต้ช่องของเส้นที่เราพับเก็บลงมาแบบนี้นะคะ เส้นที่2ให้วางประกบเส้นด้านบนไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้พับเก็บเส้นที่เหลือลงมาเลยค่ะ เมื่อเก็บเส้นลงมาครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้ตัดแล้วก็เก็บเส้นที่เหลือให้เรียบร้อยนะคะ เส้นที่เหลือที่อยู่ด้านในก็ให้ตัดแล้วก็เก็บเส้นให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวของกระเป๋าค่ะ จากนั้นเราก็จะมากำหนดจุดที่เราจะเจาะรูเพื่อตอกหมุดใส่สายกระเป๋ากันค่ะ โดยให้นับจากเส้นด้านข้างเข้ามา8เส้นนะคะ ให้วัดจากขอบด้านบนลงมานะคะ 0.5 เซนติเมตรค่ะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่ 2 เซนติเมตรนะคะ เมื่อกำหนดจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเจาะรูกันค่ะ วันนี้เราจะใช้หัวแร้งบัดกรีในการเจาะรูนะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆค่ะ แค่เสียบปลั๊กให้เครื่องร้อน หลังจากนั้นก็จิ้มเข้าไปตรงจุดที่เรากำหนดไว้เลยค่ะ สำหรับสายกระเป๋าเราก็จะวัดจากขอบสายยางเข้ามา 0.5 เซนติเมตรค่ะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่ 2 เซนติเมตรนะคะ สายกระเป๋าเราก็จะใช้เหล็กเจาะรูในการเจาะนะคะ เส้นพลาสติกที่เราใช้สานสายกระเป๋าใช้ความยาวอยู่ที่ 170 เซนติเมตรค่ะ ส่วนวิธีการสานสายกระเป๋าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ เจาะรูเสร็จแล้วก็ให้นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้เลยค่ะ นำหัวหมุดมาวางประกบด้านบนนะคะ แล้วก็ตอกให้แน่นเลยค่ะ เส้นที่เหลือที่อยู่ด้านในก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ช่อง ORAWANNANA กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ